ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Happy Life Coach นะครับ ช่องสำหรับให้กำลังใจแล้วก็ช่องที่ทำหน้าที่เป็นสำหรับเป็นที่ปรึกษาให้กับทุกคนนะครับ วันนี้จะพูดเกี่ยวกับเรื่อง การแต่งงานเนาะ พอผ่านวัยหนึ่งมานะครับ เด็กนะครับ พอไปเรียนเข้าสู่วัยทำงานพอสู่พอพอเข้าสู่วัยทำงานเสร็จปุ๊บก็ไปเจอคนที่ชอบ คนที่รัก ก็เข้าสู่การแต่งงานนะครับ ทุกคนอาจจะ แต่งงานหรือทุกคนอาจจะไม่แต่งงานก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่วิธีการแล้วก็ก็กระบวนการเนาะ แต่ส่วนใหญ่นะครับ ก็ต้องแต่งงานนะครับนี่เป็น พื้นฐานชีวิตปกติเนาะที่ที่ ที่เราพอเราแต่งงานปุ๊บเราก็ต้องมีลูกแต่ก่อนที่จะไปมีลูกนั้นนะครับเราก็ต้องมีการวางแผนแล้วก็พูดคุยกันนะครับ สองคน มีอะไรก็พูดคุยกันเพราะเวลาเราพบเจอกัน ก็เหมือนเป็นการเรียนรู้กันเบื้องต้นนะครับ ถามว่าการแต่งงาน มันมันดียังไงนะมันดีมันจะบอกว่าดีหรือไม่ดีนี่ไม่แน่ใจนะแต่มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ เหมือนบอกให้กับคนที่อยู่ ข้างๆเราคนที่อยู่รอบกายเราคนที่สนิทกับเราว่าเราได้แต่งงานกับบุคคลคนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถามว่าการแต่งงานจะต้องพบเจออะไรบ้างหนึ่งก็คือ พอเราพอเราอยู่ด้วยกันนะมันก็จะเกิดความสนิทสนมกันมากขึ้นนะครับเราก็ต้องดูแลในส่วนของ ถ้าถ้าถ้าเทียบกับตัวผมนะก็ต้องดูแลภรรยานะครับก็ต้องดูแลพ่อคุณพ่อคุณแม่ของภรรยาเนาะ เพราะว่าหนึ่งเราต้องขอบคุณนะว่าที่พ่อแม่เขาเกิดมาทำให้เราอ่ะได้พบเจอกับผู้หญิงคนนี้แล้วเราก็ได้แต่งงานกับเขานี่คือสิ่งแรกที่เราจะต้องขอบคุณเขาแล้วเราก็ต้องดูแลคุณพ่อคุณแม่ของเขาด้วยนะครับนี่คือเป็นเรื่องปกติธรรมดาที่ ที่ต้องทำกันเนาะ แล้วก็อันที่สองเนี่ยก็ต้องนำฝ่ายหญิงเนี่ยมารู้จักกับพ่อแม่เราด้วยนะครับเพราะว่า ในกรณีที่เราเจ็บป่วย ภรรยาก็ต้องดูแลพ่อแม่เราได้ ในยามที่ภรรยาเราเจ็บป่วยเราก็ต้องดูแลพ่อแม่ของภรรยาได้เช่นกันนะครับฉะนั้น ผมป่วยเขาดูแลพ่อแม่ผม เขาป่วยผมดูแลพ่อแม่เขาอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรา เหมือนมีครอบครัวหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาเนาะคือ การการแต่งงานเนี่ยมันเหมือนเป็นการ ร่วมหัวจมท้าย ดูแลกันไปตลอดชีวิตจนกว่าจะหาไม่นะครับอันนี้ผมไม่ได้พูดเกี่ยวกับเรื่อง เลิกลาเพราะว่าในหัวไม่ได้มีเรื่องพวกนี้นะครับ บางคนอาจจะผ่าน ชีวิตอะไรต่างๆนานามา แต่ก็ผมก็พยายามให้กำลังใจเนาะว่าเออสักวันหนึ่งคุณคุณคุณคงจะได้เจอคนบุคคลที่มันเหมาะสมกับคุณจริงๆ อย่างของตัวผมเองเนี่ย ถามว่าผมเคยพบกับผู้หญิงมา จำนวนหนึ่ง ก็ มีการทั้งวางแผนแต่งงาน ร่วมหัวจมท้ายวางแผนด้วยกันว่าจะไปสิ่งนั้นสิ่งนี้ แต่สุดท้ายแล้วนะครับ อะไรที่มันไม่ใช่ มันก็จะไม่ใช่ อะไรที่มันใช่ เดี๋ยวมันก็จะมาหาเราเองนะฮะ หรือเราไปหาเขาเอง ดวงสมพงษ์กันเองนะครับ จึงบอกได้เลยว่าการแต่งงานน่ะ ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ที่ในชีวิตของคนเรา ผมผมไม่ได้บอกว่าทุกคนนะ ว่าจะต้องมีการพบเจอนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการแต่งงาน และเราก็ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันนะครับ คนหนึงเป็นไฟ คนหนึงเป็นน้ำ ไม่ใช่คนหนึงเป็นไฟ คนหนึงเป็นน้ำมัน พอมาผสมกันปุ๊บก็บ้านแตกสลายขาดนะครับ สิ่งสำคัญของงานแต่งงาน อันนี้ผมพูดถึงผู้ชายเลยนะ คนเราอ่ะ มันมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันมีสันดานนะครับ มันมีสันดานตัวหนึ่ง สันดานสัตว์ตัวผู้นะครับ ที่มันพยายามที่จะไป ติดสัตว์คนอื่นนะครับ ผู้ชายมันมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีนะครับ ฉะนั้นการที่ผู้หญิงท่านไหนที่มาเลือกผู้ชายก็ต้องพึงวิเคราะห์ให้ดีเนาะ การที่เราจะตัดสินใจอะไรลงไป ก็ต้องศึกษาผู้ชายคนนั้นให้ดีให้ได้มากที่สุด อันนี้ผมพูดในฐานะผู้ชายนะ ผู้ชายเขาก็จะมีความติดสัตว์อยู่ส่วนหนึ่ง ฉะนั้นท่านก็ต้องเรียนรู้แล้วแล้ว เรียนรู้และเรียนรู้ให้ได้มากที่สุด เพราะว่าเมื่อท่านแต่งงานไปแล้วอ่ะ ท่านจะต้องอยู่กับเขาไปตลอดชีวิต ทีนี้ สิ่งที่สิ่งที่สำคัญที่สุดของชีวิตคู่ก็คือ การอยู่ด้วยร่วม ด้วยกันอย่างมีความสุขนะครับ เน้นย้ำอีกครั้งนะครับ การอยู่ร่วม ด้วยกันอย่างมีความสุข ถ้าวันนี้เราอยู่กับเขาแล้วเรามีความรู้สึกระแวงกับในสิ่งที่เป็นนิสัยของเขา กับสิ่งที่เป็นอดีตของเขา ผมผมอยากบอกเลยนะครับ ถ้าเขาพร้อมที่จะอยู่กับคุณแน่นอนแหละครับ ว่าเขาจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง ถ้าวันนี้เขามาพร้อมกับกระเป๋าใบหนึ่งที่เรียกว่าอดีต คุณจงโยนทิ้งกระเป๋าอันนั้นของเขาไป แล้วคุณเริ่มต้นใหม่กับเขา เอาล่ะผมมีแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ